สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอันดามาตามน้องอันดา น้องอันดาบอกเลข พี่น้องเขาเปิดรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าน้องอันดามันบอกเลขตัวใดพี่น้องไปเลยค่ะ
บ้านก็ยังก็ยังดีกับ
น้องจอยพี่น้องน้องจอยเพิ่นไปหาเห็ดมาพี่น้องนี่แม่อันดามาพอเพิ่นกำลังอัน
คือ
ขูดเห็ดเพาะพี่น้องเห็ดเพาะฝ่ายพี่น้อง
น้ำนง
เห็ดเพาะฝ่ายพี่น้อง
ไม่ใช่เที่ยงกับจันทร์หน่อยหนึ่งใช้โคมแห้งเก่งเต็มกระตาคู่คน
ตัว ได้หลายเนาะไปหาเนี่ยบ่ต้องซื้อพี่น้องเพิ่นก็จะไปหาแบบบ่ต้องซื้อพี่น้องนี่
อะไร เขาผมมันเป็นยัง
ไปนอน
เลยจะกินดีจะหาย
ไปหาเห็ดบ่ต้องซื้อเป็นเห็ดเพาะพี่น้องเห็ดเพาะฝ่ายพี่น้อง
แล้วเอาไปกินแกงดู
เออหมวกมา ฮะ
มาแล้วก็ชิ้นหนึ่งเองว่า
มันเป็น เออม่วงงังแล้ว
เป็นพ่นเป็นพ่นว่าได้
ไปหาเห็ดจนได้เลขพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
อันนี้เฮ็ดหมูเดียวได้ขอเอา3 คน
พี่น้องเด้อแม่น้องดากำลังล้างเห็ดเพาะพี่น้องอันนี้เป็นเห็ดเพาะฝ่ายเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเห็ดเพาะหนังพี่น้องนี่ เห็ดเพาะฝ่ายกำลังล้างแม่น้องดาสิต้มกินพี่น้องเอ้ยพี่น้องนี่ ช่วงนี้บ้านแม่น้องดาเห็ดเพาะกำลังออกเลยพี่น้องเด้อ เห็ดเพาะกำลังเริ่มออกกับเห็ดโคนกันนี่พี่น้อง นี่กำลังแล้วเริ่มแล้วพี่น้อง แม่น้องดากำลังสิต้มเอาบ่แกงหลายเถื่อแล้วพี่น้อง ก็เลยว่าสิต้มเอา
อาด้าเอาปิ้งไก่ บีบมะม่วงนะลูกเด้อมื้อนี้เด้อ โอ้เด้อมะม่วงเด้อน้องปี
กำลังจะล้างนะคะ ล้างแล้วก็สิแกงบ่แกงนะพี่น้องต้มเอา
เป็นเห็ดเป็นหัด
สิต้มกินมัน เห็ดกระดอกน้อยๆหลายพี่น้องนะ พอเห็ดมันกำลังเริ่มออกพี่น้องดอกน้อยๆเนี่ยเพิ่นก็เก็บมาเบิดพี่น้อง เพิ่นก็ขายถุงละ40เด้อพี่น้องเด้อ ถุงละ40 บาทบ้านแม่น้องดาขายเป็นถุงถ้าเป็นกิโลก็กิโลละ100 บาท เห็ดเพาะฝ่ายได้พี่น้องเห็ดเพาะหนังก็กิโลละ150 170 180ประมาณนี้พี่น้อง นี่ ประมาณนี้เด้อพี่น้อง
เป็นรับดินบ่
หนูเป็นอะไรนะลูกหนูบอกว่าหนูทำหนูอยากได้อะไรนะหนูอยากถ่ายคลิป เหรอแล้วหนูไม่เลขให้ FC เหรอ เลขอะไรงวดที่แล้วก็ไม่เข้า FC ซื้อตั้งเยอะอ่ะ FC หมูตังเยอะทำไงอ่ะ ทำไงหนูจะแก้มือใหม่เหรอ งวดนี้เอาตัวไหน ตัวไหนนะเลขเอาตัวไหนนะ
48
28พูดดังๆสิ
48
48พี่ได้ยินว่า28สรุปแล้ว48หรือ28
8
ฮะ
28
28
8
เอาทั้งหมดเอา28 48เลยเนาะจะได้จบๆน้องอันดาบอกเลข48กับ28พี่น้องเพิ่นว่าแม่อันดาสิบ่อยากถ่ายพี่น้องบ่เลขเพิ่นบอกเข้ามาหลายงวดแล้วเพิ่นก็ว่าแม่หนูอยากถ่ายคลิปว่าพี่น้อง <laughs> นะน้องอันดาบ่สบายเด้อพี่น้องเด้อหนูเป็นอะไรคะ
ไม่ใช่ปลา
หนูไม่สบายพูดดังๆให้ FC หน่อยให้ฟัง
ไม่ใช่ปลา
หนูไม่สบายค่ะ หนูมาบอกเลข FC ให้ FC โชคโชคมันๆนะคะวันที่16วันที่16มีนายน68งวดที่แล้ว FC ไม่ถูกเลยไหมลูกงวดที่แล้วหนูให้อะไร หนูให้อะไร FC ให้40กับอะไร40กับ47
48
407งวดที่แล้วค่ะหนูให้ไม่เข้าเลย FC เจ็บหนักเลย
4 48
ตอนนี้ FC ไม่มีตังค์จ่ายค่าเลขเลยทำไงอ่ะ ฮะ อ๋อหนูก็เลยอยากบอก FC ใหม่เหรอลูกอ๋อ FC หนูเห็น FC ไม่ถูกหนูก็เลยเห็นใจเหรอลูก หนูน่าทำหน้าเศร้าเลยพี่น้องเอ้ยยิ้มหวาน FC ก็ดูนะ <laughs> ขนาดไม่สบายพี่น้อง ว่าแม่หนูอยากถ่ายคลิปเพิ่นว่าแม่อันดาเลยบอกว่าเลขบอกเขาหนูก็อยากบอกให้ FC ถูกว่าพี่น้อง หนูจะแก้มือ หนูไม่สบายหนูปวดหัวหรือหนูเจ็บท้องลูก เจ็บท้อง เจ็บท้อง สรุปแล้วงวดนี้หนูจะให้ FC 48กับ28แล้วลูก อ่ะสรุปเลขของน้องอันดานะคะ เอา อยู่นี่สรุปเลขของน้องอันดานะคะ ให้อาจารย์ดูอาจารย์นี่เนี่ย <laughs> อาจารย์ตื่นมาก็อยากบอกเลขพี่น้องเห็นดาต้าหมดเลย <laughs> สรุปเลขของน้องอันดา วันที่16มิถุนายน68น้องอันดาให้48กับ28พี่น้องงวดที่แล้วของน้องอันดาหลุดอีกแล้วพี่น้องบอกเข้าพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ยอมแพ้พี่น้องเพิ่นสิบอกจนวันที่ถึกเพิ่นว่าพี่น้อง น้องอันดาเพิ่นก็เฮ็ดตาละห้อยอยู่พี่น้องเอ้ยเศร้าน้อง FC บ่ถือเลข เอ้ย อันดาขาเศร้าแล้วลูก หนูเสียใจแล้วลูกอ๋อหนูเสียใจที่หนูบอกเลข FC ไม่ถูก ถ้างั้นงวดนี้หนูเอาให้มันถูกๆเอาลูกนะ ให้ FC มีเฮนะลูกนะเพราะว่า FC ไม่มีตังค์จ่ายนะเนี่ย เดี๋ยวเจ้ามือจะมาตามที่บ้านแล้วเนี่ย วันนี้ขอให้ FC มีโชคมีลาภกับหนูอันดานะคะ ขอให้หนูหายไข้เร็วๆนะคะ แม่ขอให้หนูสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้ยิ้มหวานให้ FC หน่อยสิลูกเอ้ย ไม่สบายก็ต้องยิ้มนะลูกนะ สบายเราก็ต้องฝืนยิ้ม ไปเล่นกับเพื่อนๆให้มันนั่นเนี่ยลูกไม่ใช่นั่งนอนอยู่มันยิ่งนอนยิ่งจมนะลูกนะ หนูต้องไปออกกำลังกายบ้างโอเคไหมคะ ยิ้ม FC หน่อย FC ยิ้ม FC หน่อย ขนาดไม่ขนาดบ่สบายได้พี่น้องอะสรุปเลขของน้องอันดาน้องอันดาวันที่16มิถุนายน68น้องอันดาให้48กับ28เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณน้องอันดาหลายๆเด้อที่ให้แนวทาง ให้ FC ให้น้องอันดาสุขภาพร่างกายแข็งแรง โอเคไหมคะ ไม่ใช่มีเหาเหรอเราอ่ะ มีไม่เหาอ่ะ มีสัตว์ประหลาดไหม ปายมีสัตว์ประหลาดด้วยโอ้โห นี่รับบทเลี้ยงควายพี่น้องเอ้ยแม่น้องดา วันนี้รับบทเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะคะเพิ่นเอางัวควายเข้ามาบ้านพี่น้อง งัวควายสิไลอันเข้าไปเน้นสิเอาออกโคกนะพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นสิ ดำนาพี่น้องเพิ่นสิตกกาดำนางัวควายที่ปล่อยแล้วเขาก็ต้องผูกพี่น้อง ก็เลยจะได้เอาควายออกโคกพี่น้องแม่น้องดาก็เลยรับบท เฝ้างัวเฝ้าควายเลยมานี่พี่น้องอันนี้ควายตัวหนึ่งพี่น้องส่วนงัวอีก5 ตัวกำลังสิเริ่มมาพี่น้องกำลังไหลมาให้แม่ของดาวเฝ้าไว้อยู่ในบ้าน เดี๋ยวประมาณ 4-5 โมงแลงก็จะได้ไหลออกโคกพี่น้อง นี่ควายขาขายคำขายกันได้ประมาณ 20,000 30,000เด้อพี่น้องควายตัวนี้คำขายกันนะ แต่บ่แม่นควายของแม่น้องดาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ควายนี่เลี้ยงรับเพิ่นมาอีกที่นึงพี่น้องรับเพิ่นเลี้ยงเพิ่นนะพี่น้องเพราะว่าบ้านแม่น้องดาบ่มีเงินแบบนี้บ่มีเงินซื้องัวซื้อควายพี่น้องกะเฮาสมมุติว่าบ้านญาติพี่น้องเพิ่นมีงัวควายหลายเพิ่นก็แบ่งมาไว้ให้พี่น้อง แบ่งแบบว่าแบ่งว่าฝากเลี้ยงพี่น้องสมมุติว่าปีนึงมันตกลูก ปีละตัวแม่น้องดาเลี้ยงไป2 ปีจังซี่ก็แบ่งกัน คนละโตนะแบบนี้พี่น้องบ้านน้องดาสิเป็นแบบนี้พี่น้องเพิ่นสิแบ่งงัวแบ่งควายกันเลี้ยงแบบนี้ ถ้าผู้ใดมีเงินเพิ่นก็ขายให้นะพี่น้องแต่ว่าแม่น้องดาก็ บ่ได้มีเงินมีคำแม่น้องดาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้พี่น้องแล้วพี่น้องต้นมะลำไยต้นน่ะดกดกพี่น้องพุ่นน่ะ ลำไยต้นนั้นตกมากๆเลยพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะ ดกบักคักเลย หลังคาพี่น้องช่วงนี้กำลังฝนสิตกเด้อพี่น้องนี่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนจะตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ่ช่วงนี้มะม่วงก็เบิดแล้วพี่น้องก็ลำไยต่อ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเอาไปใช้เพิ่นก็พากันนั่งกันม่องๆแม็กๆพี่น้องเอ้ย